ซ่าแต่บอกเพลงเขาดีเนาะ
โอ้ยเพลงดี
คนร้องไม่หมายถึงคนร้องนะ สวยจ้ะหุ่นดีหน้าตาดีร้องเพลงเพราะ พูดเป็นจริง
ใครบอกครับ
เขาบอกเอง
อาล่ะ
ใช่ไหมคะทุกคน ใช่ บอกตั้งเยอะ ว่า
อืมนี่บ้าง
นะ อะไร
บ้าง
ทำไม
บ้าง
บ้างอะไร อ๋อ
ขายให้บ้างดี
ไม่โปรโมทให้
เออ
โอเคเพลงที่ร้องค่ะเพลงอย่าเพิ่ง say no ของ ไร เอฟ เก้า
เป็นไงคนร้องหล่อนะ
จ้ะ
หล่อไหม หล่อเปล่า
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวไปแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
ดูดูอะไรเข้าตาบ้าง
ความรักเหรอ
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
โอ๊ย
อะไรอะไรเข้าตา
ใบเขาพูดเขาต้องพูดเขาเป็นคนเอามาเล่นเขาต้องพูด
อะไร
อะไรอย่าไปเอามาเล่นก่อนเอาใหม่อีกรอบนึง ห้าสี่สามโอ๊ยยังไม่ถามเลย
อะไรอ่ะ
เอาใหม่ก่อน แป๊บนึง
อะไรอ่ะ
อะไรเข้าตา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูดีดูดีดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว่าสิ่งสงสัยจะเป็นความรักเข้าตาน่ะ
เฮ้ยเสียวมากเลยอ่ะ
แหมอีลงมันล้มเมื่อกี้ไม่ได้ตาเลย โอ้ยคืนเลย
ครับผม
เอา หัวเราะนอกสคริปต์ของเราไม่เป็นไรหัวเราะเลย
ครับ
ค่ะผ่านไปแล้วเพลงพวกเราค่ะอย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะใครที่ยังไม่มี อะไร
เฮ้ยเราพูดผิดตรงไหนอ่ะ ดาวน์โหลด
หนูพูดว่าอะไร บ้าเขารู้หมดว่าเป็นคนภาคไหน อุ้ย
พูดว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่แต่เขาแต่เขาพูดว่าดาวน์โหลดนะ
คุณจะเถียงประชาชนทั้งประเทศ คุณต้องแอปบ้างผมเนี่ยแอปกลางมากเลยตอนนี้ อย่าให้ผมหลุดขึ้นมานะบอกไว้
ตอนนี้แอปเป็นไส้กิวหมดแล้ว
ครับผมก็
ดาวน์โหลดอ่ะพูดพูดอ่ะเธอ
ทั้งสองเพลงนี้นะก็เอามาทำดนตรีใหม่ครับผมให้เข้ากับบรรยากาศที่แสนพิเศษในค่ำคืนนี้
ค่ะ อย่าเขาเรียกว่า อ่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
Arrange
อะไรอีกทีหนึ่ง
Arrange
อีกรอบหนึ่ง
Arrange พูดจริงๆมันต้องมีแบบ accent
เหรอ ไหนขออีกทีนึง
accent
แล้วอะไรล่ะ
อ๋อ arrange โอเคนะครับก็ทำดนตรีใหม่นะเพื่อให้ทุกคนนี่ฟินกันเลย
โอ้ ค่ะ
แล้วสลับกันร้องด้วย
ใช่ อืมฟินไหมคะฟินไหม
ครับผม
โอเคทำการบ้านมาดีทั้งนั้น
ครับทั้งสองเพลงนี้ก็อยู่ในอัลบั้ม True เอ เอฟ เก้า เกินคาดนะใครมีเจ้าของแล้วบ้างเนี่ย
ค่ะ
ในขอมือสูงๆหน่อยใครมีเป็นเจ้าของแล้ว
เขายกแล้วแต่แขนเขาสั้นอย่าไปว่าเขา ยาวไป ฉันขอโทษ ฉันจะหัวเราะอีกแล้ว อย่าเพิ่งเราไม่ได้มาเล่นตลกเรามาร้องเพลง
ครับผม
โอเคโอเค เราจะพูดอะไรต่อ ไม่เราจะพูดว่า
ก็
ตอนนี้เรามีซิงเกิลแล้วปล่อยแล้วทุกคนสนับสนุนกันเป็นอย่างดีแล้วตอนนี้เนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเราแบบว่า
ใช
ว่าเราเป็นค่นอะไรยังไงไงเคยเห็นแบบตั้งแต่อยู่ในบ้าน
อืม
เอ เอฟ ไงคะเห็นในจอทีวีเงี้ยบางทีเราอาจจะแอป
อ่า อาจจะเห็นเนสซกมกหน่อย อ่า ออกมาอาจจะซกมกกว่านั้นแหมทุกคนอาจจะยังไม่รู้
เอา ไปเขาก็เป็นคนผู้หญิงที่เรียบร้อยคือแบบการอยู่ในบ้านใช่ไหมคะเราต้องมีการเสริมเติมแต่งที่ได้เป็นขนาดนั้นได้เสริมเติมแต่งแต่ชีวิตจริงได้เป็นคนเรียบร้อย
ดูจากบุคลิกหรือไม่ใช่เลยนะ
อ้าวไว้แม้คุณเธอ
จ้าก็
จ้า
อะไร
รู้สึกดีจัง
ก็ เดี๋ยวเพลงต่อไปนะฮะเรามาทำความรู้จักกันใหม่
ค่ะ ยังไงอ่ะ
ผ่านเสียงเพลงนี้เลย
โอ้โหยพร้อมกันหรือยังคะ ถ้างั้นเรามารู้จักกันเลย